มาร์กเหรอคะ มาหาแพรที่นี่ได้ไหมคะ เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แพร แพร ก้อย ก้อย เดี๋ยวก่อนก้อย คุณตำรวจครับ ผมไม่ได้ฆ่าแพรไม่ได้ฆ่าพ่อแม่เขาจริงๆนะครับ
แล้วคุณ เข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นได้ไง
แพรเขาโทรหาผมบอกว่ามีธุระด่วน ผมได้ไปด้านบ้านหลังนั้นไงครับ
ทางเราอ่ะได้รับแจ้งเหตุว่ามีการฆาตกรรมในบ้านหลังนั้น พอไปถึงผมก็เจอคุณเนี่ย
แต่ผมไม่ได้ฆ่านะครับ
แต่หลักฐานน่ะมันชี้ชัดว่าคุณเป็นคนฆ่า
ก็ผมไม่ได้ทำอะคุณตำรวจ
จ้าเอาตัวไป
ผมไม่ได้ฆ่านะครับคุณตำรวจ
ไป
คุณตำรวจผมไม่ได้ทำจะจับผมผมไม่ได้ฆ่านะครับคุณตำรวจ
ไฮโซเป็นฆาตกรแบบเนี้ยพรุ่งนี้หน้าหนึ่งแน่
ไม่ใช่ผมครับ ผมเอาได้ แกจะทำอะไร จะฆ่าฉันเหรอ จะฆ่าฉันทำไมฉันไม่ทำอะไรให้แกนะ
ไม่รู้อ่ะ รู้หรือว่ามีคนจ้างมาฆ่าแก เฮ้ย
อะไรทำนี้จ้ะ
ตำรวจครับ
ไปเร็ว ไปเร็วเร็วไปแล้ว
คนร้ายดีครับ ไอ้พงษ์สกัดจับไป เร็วเดี๋ยวรถเครื่องไปแล้วรถ
จอดตรงนี้จอดตรงนี้ นี่เรากลายเป็นฆาตกร ฆ่าคนตายแล้ว เราไม่ได้ฆ่าเนี่ย นี่เรากลายเป็นฆาตกรฆ่าคู่หมั้นตัวเอง เราไม่ได้ทำเนี่ยเราไม่ได้ทำนะ แล้วใครฆ่าพ่อแม่แพร ฆ่าแพร แล้วใครส่งคนมาฆ่าเราในคุก มันคือคนคนเดียวกันหรือเปล่า หรือเปล่า
คิวต่อไปสมชาย